เราปิด ปิดเป็นเท้าแบบนี้เราก็จะได้ไม่ต้อง เวลาเราทาสีกำแพงเราก็ไม่ต้องถู ถูแล้วสีบางทีมันก็ถึงจะเป็นสีน้ำมันบางทีมันก็ ทำความสะอาดยากแล้วมันก็จะเป็นคราบรอยที่เราถูสกปรก นี่ก็เลยใช้เป็นแบบ slope ใช้แบบ slope เอา แต่นี้มันค่อนข้างที่จะยากหน่อยมันเป็นใต้ซิงค์อ่างล้างจาน นี่ขัดได้เลี่ยมละ ก็เหลือแต่ตรงนี้ที่ยาแนวไว้ ตอนนั้นมัน ยาใต้อ่างล้างจานเป็นแบบยก เป็นยังไม่เป็นสำเร็จรูปยังไม่ได้เป็นซิงค์มันก็เลยมองไม่มันก็เลยแบบเอื้อมไม่ค่อยถึงความที่ว่า ช่าง กลัวยาแนวที่ช่างเขาจะ หมดหรือแห้งก่อนก็เลยรีบ คือ บางทีเราก็กลัวว่าเราจะผสมไม่เป็นไงคะ เลยรีบเอามาโป๊ะ เอามาโป๊ะเพราะช่างเขาไม่โป๊ะให้ เขาไม่มายาให้เรา เนี่ยเนี่ยอย่างตรงนี้ยังเป็นปูนอยู่เลยเพราะเขา เนี่ยดูเขาทำ เราก็เลยบอกเออไม่เป็นไรถ้างั้นมันเป็นพื้นที่ที่ว่าซอกแซกหน่อย ตอนนั้นยังไม่ได้ต่อท่อน้ำทิ้งเลย ก็มีเป็นตั้งขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ย นี่มาต่อใหม่แล้ว ใส่เป็นซิงค์ ประกอบแท่นเอา นี่ยังมีงานที่จะต้องทำอีกก็คือ ตรงนี้ยังเนี่ยช่างปูนทำฉาบเรียบไว้ให้มันก็โอเคใช่ไหม แต่ตรงนี้มันสักๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องทาสีช่วย ตรงนี้ยังมีความสะอาดอาจจะต้องเอาปูนมาจับมนตรงนี้มันเรียบร้อยหน่อย ถ้าเราชอบเรียบร้อยใช่ไหม ตรงนี้ก็จึงมีความเป็นรูอยู่ใต้นี้ ถ้าดูมาจากข้างบน เมื่อวานลูกเจอเป็นรูอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวใช้ยาแนวช่วยอุด น้ำมัน นี่โดนยางกล้วยเป็นไหมเห็นไหมกระเบื้องยาแนวโดนยางกล้วย นี่ใช้ ใช้นี่เชียวนะแกรนิต บังอ่างเพราะว่าถ้าเขาจะมาแปะ ทีแรกเขาพยายามแปะตรงนี้แล้วมันหนักมากแกรนิตเนี้ย ก็เลยบอกงั้นทำเป็นขอบนี้ดีกว่ากัน น้ำที่มันไหลกระเด็นออกมานี่ก็ยังมีความกระเด็นแต่ก็ยังไม่ขึ้นมา นี่ตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องตามเก็บอีกยังมีบางส่วนที่เขาไม่ได้ยาแนวนี่ ยาแนวหมดเราก็ต้องยา เอง เดี๋ยวทำคิ้วกำแพงนี่อันนี้ก็ทำเสร็จแล้ว นี่ทำแล้วนี่ทำแล้วแต่ยังไม่ได้ยาแนว ก็พออ่าพอได้พอสมควรเหลือ เหลือตรงนี้ อีกจุดหนึ่ง ที่แกะแกะแล้วมันแตกแล้วก็ทำ slope ลงมายังไม่ได้เสมอ แตกไป งัดแล้วมันมันใช้ยาแนวมันใช้ปูนกาวมันก็เลยแน่นพองัดขยับแผ่นนู้นตรงนี้ก็เลยแตกมาด้วยแล้วตรงนี้ พื้นที่ยังเป็น พื้นที่มันเป็น มันไม่เสมอกันเนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องปิดใหม่ปิดให้เสมอนี่ลงไปเมื่อวานได้แกรนิตมาแผ่นหนึ่งก็เลยปิดแกรนิตไปได้ละ ค่อยๆไปทีละแผ่น ตรงนี้มันก็เลยเป็น ต่างระดับกันหน่อยลงมาจากข้างบนไม่เป็นไรตรงนี้เราเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยาแนวปิดก็ดูคงจะสวยงามหน่อย นี่ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสามเหลี่ยมไป นี่ทำให้อุดยาแนวตรงนี้ก็จะเป็นร่องรู คือช่างเขาไม่แต่งปูนให้เราไง ถ้าไม่ใช้ slope แบบนี้มันจะต้องทุบทุบปูนที่เป็นปูปูปะปะออกมา มันก็เลยยุ่งยากก็เลย อันนี้ยังมีความไม่แน่นอยู่เลย นี่ เสียงเสียงกระตอกกระตอกอยู่เลย ถ้าทางนี้สนิททางนี้ก็จะกระเดิก เราต้องยอมให้ทางนี้สนิทแล้วทางนี้เปิดอย่างเงี้ยเหรอ ต้องเลือกเอาแล้ว ถ้าเปิดตรงนี้คงไม่น่าจะมีปัญหาเดี๋ยวแผ่นนี้ต้องใส่ใหม่ ปูนจะแห้งแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวต้องยอมให้ตรงนี้กระเดิกเพราะว่าพื้นที่น่าจะไม่เสมอ ถ้าตรงนี้เสมอ ตรงนี้ก็จะกระดก เข้าใจว่าตรงนี้ต้องมีปัญหาความเป็นปูนไม่เท่ากัน แล้วตรงนี้มันก็จะ slope ไม่ได้ มันจะไม่สามารถ slope ได้มันก็จะตั้งอย่างเงี้ย นี่เราต้องการให้มัน slope เข้าไป ให้มันเอนเข้าไปเยอะๆแก้อีกแล้วเนี่ย เนี่ยข้างในมันเป็น มันเป็นแบบนี้ ต้องการที่จะ slope พิง ไปโดยที่ไม่ต้องทุบนี่ทุบไปบ้างแล้วเนี่ยมันก็ เป็นงานใหญ่ เรามาดูกันทีละ